ครับสวัสดีครับเก่งคนเมืองแพร่ KKS ฟาร์มนกเขาใหญ่คลิปนี้ ของมาพอดีครับไปรษณีย์มาพอดี ก็เป็นพะเนียดเนาะพะเนียด2ชานใครที่ว่าตามหามองหาพะเนียด2ชานตอนนี้ผมสั่งมาแล้วครับสั่งมาแล้วก็มา รีวิวให้ท่านพี่ๆนะๆน้องๆได้ ชมกันเลยเนาะว่าใครที่ว่า สนใจหรือว่าอะไรก็ จะได้ติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้เนาะ2ชานนะครับนี่ครับผมสั่งมาแล้วนะครับนี่แกะมายังไงไม่รู้สวยไม่สวยใครสนใจติดต่อมาได้ครับ แกะกันให้เห็น 2ชานครับมีคนถามทักทายกันมาเยอะนะครับราคาถูก แพงผ่าน นี่ครับสวยๆครับสวยๆ อู้สวยอยู่โอเคผ่านนะครับผ่าน ราคาประหยัดนะครับราคานี้ถือว่าประหยัดนะครับช่างไหนไม่บอก ไปหาเอาเองครับถ้าท่านจะไปซื้อเองท่านก็ไปหาเอาเองถ้าท่านมาถามผมก็หมายความว่า ท่านก็ต้องซื้อที่ผม <laughs> โอเคนะครับไม่พูดเยอะเจ็บคอ อันนี้ผมชอบสไตล์แบบ สั้น แบบสั้นกระทัดรัดสายเมืองสายป่าได้หมดครับยาวไปเถอะทะเกะกะนะครับใช้มาหมดทุกอย่างพะเนียด เวียดนามยันอะไรนี่ ไม่ว่าดีกว่า โอเคนะครับโอเคนะครับ โอ้เดี๋ยว นี่ก่อน ราคาพะเนียดราคาอะไรมันอยู่ที่ คนชอบเนาะคนชอบคนไม่ชอบ บางครั้งราคาถูก มันก็ไปตามนั้นนะครับ ความสามารถของเขาเนาะ ความสามารถ ราคาแพงมันก็ไปตามนั้น ความสามารถ โอเคนะครับ ก็ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ นี่ก็เป็นสาย เมือง ผมจะเอามาเล่นสายเมืองเพราะว่ามันกระทัดรัดเล่น ไอ้สั้นๆกระทัดรัดเนาะ สั้นๆกระทัดรัด ก็ แต่ละคนก็เป็นเซียนเป็นอะไรกันทั้งนั้นเนาะก็ไปดัดแปลงไปอะไรกันเองจะแข็งจะอ่อนจะอะไร จะประมาณไหน นกเหยียบลั่นไม่ลั่นยังไง มันก็มีวิธีเนาะมีวิธีเกี่ยวเข้านิดเข้าหน่อยหรือว่าไปหยอดน้ำมันไปอะไรก็ตามใจท่าน ลั่นสองข้างลั่นข้างเดียวก็แล้วแต่ โอเคนะก็ประมาณนี้ครับพะเนียด2ชานนะครับพะเนียด2ชานสั้นๆเนาะเดี๋ยวลองวัดก่อนความยาวเท่าไหร่เนี่ย ประตูนะครับประตูข้างหน้านะครับ นี่ครับประตูข้างหน้า ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับ ก็ดีไม่ดียังไงก็ต้องลองก่อนเนาะ ก็ต้องลอง สั่งมาใหม่ครับ ไม่ถนัดนะครับ2ชานเนี่ย เคยเล่นเคยอะไรมา ถ้าเพนียดมันราคาแพงนะครับ ระบบกลไกอะไรของเขามันก็จะโอเคกว่านี้เนาะ ระบบกลไกอะไรของเขามันก็จะโอเคกว่านี้อย่างเมื่อก่อนผมเล่นตัวละ 2,000 กว่าบาทเนาะ 2,000 กว่าบาทช่างก็มีหลายช่างเนาะ ก็ ระบบมันก็จะโอเคกว่านี้แต่เนี่ยเราก็ต้องมาดัดแปลงมาอะไรเนาะในราคานี้เนาะในราคานี้ ราคา 1,000 รวมส่งนะครับ2ชานครับเดี๋ยววัดก่อน ความกว้างของกระโจมนะครับความกว้างของกระโจมประมาณ9นิ้วเนาะ9นิ้ว9นิ้ว ไปประมาณนี้ ข้างนั้น9นิ้ว ข้างนี้ประมาณ10นิ้ว ความกว้างของ ความยาวของชาน จากไอ้คันฟาดนี่ ไปหานี่ก็ประมาณ13นิ้ว13นิ้วนะครับ นี่ครับ ตรงกลางมาหาชาน ประมาณ18ความยาวโดยรวมของชานนี่ อยู่ที่90อยู่ที่90นะครับ ประมาณ90นะครับ ไม่ถึงเมตร ไม่ถึง1เมตรนะครับ ก็น่าจะลั่นคู่นะครับดูละ น่าจะลั่นคู่เพราะว่ามันแข็ง เพราะว่ามันแข็ง เพราะว่าถ้ามันแข็งกับกันที่ว่าไอ้นี่เนาะ กันนกบิน มันเขย่งเนาะเหยียบเขย่งอ่ะ ตัดปัญหานกเหยียบเขย่งเลยแบบนี้ โอ้ยลั่นคู่ แต่มันก็ถ้าจะแก้ไขได้ครับอันนี้ได้มาใหม่เนาะก็ยัง อันนี้อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ นี่ สวยๆ อันนี้ สองชาน กรงเปิดข้างหน้า กรงเปิดข้างหน้านะครับกรงเปิดข้างหน้าสองชานใบเล็กนะครับใบ90ครับก็จะประมาณนี้โอเคนะครับสองชาน 1,000 รวมส่งราคาถูกราคาประหยัดนะครับโอเคนะครับเก่งคนเมืองแพร่ KKS ฟาร์มนกเขาใหญ่คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับกดกระดิ่งแล้วคลิปของผมจะไปแจ้งเตือนในโทรศัพท์ของท่านนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับมาตรฐานของแท้
คลิปนี้ก็สนุกนะครับกดหน้าจอของท่านเข้าไปเลยนะครับคลิปนี้ก็สนุกนะครับถ้าใครจะหาดูหลายๆคลิปก็กดเข้าตรงนี้เลยนะครับกดเข้าที่วงกลมเนี่ยครับรูปเก่งคนเมืองแพร่ที่เป็นวงกลมเนี่ยนะครับก็จะมีคลิปเก่งคนเมืองแพร่ให้เลือกชมมากมายเลยนะครับแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องเก่งคนเมืองแพร่ด้วยการกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับกดด้านล่างเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วอย่าลืมกดนิ้วโป้งด้วยนะครับขอบคุณมากครับมาตรฐานของแท้